เอาเพชรพระรวยสวัสดีพี่สุผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของพ่อสวัสดิ์ให้ต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี่ก็แตกเก้าศูนย์ศูนย์เก้า เลขวิ่ง เลขเด่นกับเข่าศูนย์เนาะพี่น้อง ของพ่อสวัสดิ์ เมื่อคืนลาวพัฒนามันออกสี่ ศูนย์เก้านี่ล่างก็คือ สี่สี่เนาะพี่น้อง เลขเป่าเลขเบิ้ลส่วนมากที่บ่ใครเข้าหรอก มีแต่ของยายน่งละเขาซีซี เลขเป่าเลขเบิ้ล เลขไทยก็ออกแปดแปดเลขลาวบัดออกซีซีเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ บนออกสี่ศูนย์เก้าล่างกับซีซีนี่ เลขไทยบัดบนบัดออกแปดแปด ของพ่อสวัสดิ์นี่เขาตกกลับเด้อพี่น้องเขาตกกลับก็ถือว่าเขาเพื่อเก่า อ๋อแม่นบ่ล่ะ เด่นบนล่างกันหนึ่งกับศูนย์กับหก เพิ่นเน้นที่หนึ่งกับศูนย์กับเข่าศูนย์อยู่พี่น้องเลขเด่นเพิ่น แต่ว่า หลักหน่วย หน่วยบนล่าง เก้า บัดจับคู่มาอยู่หลักสิบเนาะพี่น้องเนาะ ก็ พี่น้องเฮาก็เบิ่งเอาก็งงก็งงคือกันเพิ่นให้มาจั่งซี้ก็เอาตามนี้นะพี่น้องก็เขียนตามที่เพิ่นเขียนให้มาเนาะพี่น้องเนาะ เอาเข้าตกกลับแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าก็บอกว่าเก้าหลักหน่วยอยู่ เดี๋ยวมันออกศูนย์เก้า บัดจับคู่บัดมาอยู่หลักสิบ พี่น้องก็เบิ่งเอาพิจารณาเอา เพราะว่าที่เขียน ลงไปก็เขียนตามที่พ่อเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ วันจันทร์ที่ห้า หกแปด ลาว พ่อสวัสดิ์ เด่นบนล่าง หนึ่ง ศูนย์ สองเด่นบนล่าง เพิ่นเน้นหนึ่ง เน้นสอง เน้นหนึ่งกับสองเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์หนึ่งสอง เน้นหนึ่งกับสอง สองแปด เจ็ดสอง หกสอง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง สี่สอง สี่หนึ่ง สองหนึ่ง เก้าคู่บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเก้าคู่บนล่างไปกลับ มาที่หลักหน่วยบนล่าง หน่วย หลักหน่วยบนหน่วยบนล่าง แปดเก้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง อันนี้คือหน่วยบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนี่คือหลักหน่วยเด้อ ตัวเน้นก็แม่น ตัวเน้นก็คือสองแปด เจ็ดสอง หกสอง สี่สอง หกหนึ่ง ตัวเน้นหาคู่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเน้นหาคู่ พี่น้องแคปหน้าจอครับผม วันจันทร์ที่ห้าพฤษภาคมสองห้าหกแปดลาวพ่อสวัสดิ์ เด่นบนล่าง หนึ่งศูนย์สอง เน้นที่หนึ่งกับสอง ส่วนจับคู่นี่ก็คือสองแปดเจ็ดสองหกสองหกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง สี่สองสี่หนึ่งสองหนึ่ง เพื่อนเน้นให้ เน้นให้ที่สองแปดเจ็ดสองหกสอง หกหนึ่งสี่สอง สี่คู่นี่เป็นตัวร่องเลขเก้าคู่เน้นในหาคู่ อันนี้คือหลักหน่วยบนล่างมีแปดมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีสองเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องนี่ลายมือของพ่อเพิ่น พี่น้องเฮาก็เลยไว้แคปเอาลายมือของพ่อเพิ่นก็ได้ เอาขอบบุญขอบคุณพ่อสวัสดิ์ได้หลาย ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆปังๆกัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม